ทักทายสบายดี เอาบรรยากาศมาฝากจ้า ช่วงเวลามาทำงานเนาะจ้าพี่น้อง ไอคอนสยาม ช่วงเวลา 11 โมง ตอนนี้ก็รอถ่าข้ามทาง ข้ามถนน ไปได้ น้ำพุ สวยงามเลยจ้า บรรยากาศ ย่างมาฮอดหน้าห้างแล้วจ้าทุกคน ในช่วงประมาณ 11 ใกล้สิฮอด 11 โมงแล้วนะพี่น้อง ย่างมาเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง ฝากเป็นกำลังแรงใจแหน่เด้อ ฮอดห้างไอคอนสยามแล้ว พาพี่น้องย่างเข้าห้างก่อน ฮอดแล้วจ้า ชมบรรยากาศไปด้วย โอ้ มันฝรั่ง เอามันแก้ว มันเทศ แต่หัวเมือง ด้านนี้ก็มีดอกไม้สวยๆ เข้ามาก็เย็นช่วยเลยพี่น้อง มาแล้วนี่กะ ร้านขายขนมปัง น่ากินมาก แล้วของกินหลายหลากมากมาย หมูปิ้ง อันนี้จะเป็นท็อปซุปเปอร์เด้อค่ะพี่น้อง ท็อปซุปเปอร์ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้า นี่จะเป็นร้านขายเพชรขายพลอยทุกคน สวยงาม คนก็เริ่มมาหลายแລ້ວทุกคน มาฮอด นี่ มาทางนี้ก็ฮอดบรรยากาศหน้าຮ້ານ สถานที่ทำงานเด้อจ้าทุกคน ฮอดแล้ว ຮ້ານສີຊົມພູແຫຼມໆ. ອັນນີ້ເພິ່ນປ່ຽນສະຖານທີ່ໃໝ່ເດີທຸກຄົນ. ເພິ່ນຈະເອົາໂຕະມາໃຫ້ລູກຄ້ານັ່ງກິນເຂົ້າຢູ່ນີ້ເນາະ. ຮ້ານຂາຍຂອງຈະໄປໂຊນນັ້ນ ຮ້ານຂາຍຂອງຈະໄປໂຊນລິມໆຝັ່ງນັ້ນ. ຕົງນີ້ກໍຈະເປັນໂຕະລູກຄ້າກິນເຂົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ. ຮ້ານຊົມພູ ສີຊົມພູນັ້ນກໍແມ່ນຮ້ານສາວສາຍ ບໍ່ແມ່ນຮ້ານສາວສາຍ ຮ້ານເຖົ້າແກ່ <laughs> ຂາຍຂອງ ສວຍງາມພະລາມ 8. ຂໍຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ລະຈ້າ. ຂໍຕົວທຳງານກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ.